สำบายดีพี่น้อง มามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำพ่อยุทธกับแม่ติ่ง ข้าวเช้าเด้ จักโมงแล้ว4 โมงไป 5 โมงไป
ทั้งรถหก ทั้ง รถหกหกคือ
4 โมง5 โมงไปซั่นเลย
4 โมงครึ่ง โอ้เผ็ดเป็นเผ็ดอีเดียว
เผ็ดแล้วเนาะ
ตำหงก็ใส่ซีหน่วยนี่นะ
โอ้ยสีหน่วยหยังคือสีแดงใจวายแท้
ยี่ซีหน่วยเถอะ นับหน่วยใส่แล้วก็ตำให้เจ้า
นี่แล้วมาวนหาอีหยังเลย
หมกปลา
มันก็ชื่อว่าแหลม
เสียปลาแก้ว
แดดแดดพี่น้อง
กินเพื่อความอยู่รอด
เอ้ยหิวมากก็หยังก็แซ่บหมดแล้วเนาะพี่น้อง
ขาดแต่ผัก ไปห้าวเอาใบตีนเป็ดจะบาดได้บ้าง
มันอยู่เฮียนเฮาคือบ่อึดเดี๋ยวผัก
คือดอกบัวลอยอยู่เนี่ย
กินบ่ทันจะว่าเหี่ยวจะแห้ง
อยู่นะกับพ่ออยู่นะ พุ่มหน่อยๆ ได้ว่าซุ่มไปเด่นบังไฟ ขออยู่หันแล้ว
ขอหยัง
ป้าก็เสีย
โอ้ยบ่มีผู้เพียงดอก
ยายว่าเอารถ
นี่ดีอย่างหนึ่งประเทศไทยบ้านเฮาเนาะ ขอกันกินได้
เนี่ย
ทางไทยมีแต่ซื้ออย่างเดียวเด้
คืออย่างเดียว
นัดพอหยุดว่าอีหยังก็ต้องวันนั้นจะถามหาหยังก็โหระพาอีหยังก็ ที่ขายมาโอ้
หยิบขายจำได้เลย
มากินน้ำแม่เฒ่า คันเป็นบ้านเฮาให้กันซื่อๆแล้ว
เอาเห็นมาแต่แม่ค้ามาขอเขาอยู่ สวนครัว มันไปเก็บให้เขาเจ้าทำ ทางนี้เบี้ยเดียวอยู่
จักสิแพงไปหยัง พอให้กันได้ก็ให้ไป
เผ็ดพี่น้องขนาดตำสีหน่วยนึง
ทีมเวทีเอาทีมประดับติ
ไป แม่น
ว่าผัวเมียแมวอะ
อืม
ว่ามาตำบักหุ่งซองเบิ่งป๊าดพะนะมันสิเผ็ดคักเผ็ดเนี่ยนี่แหละนี่แหละ แก้เมียพะนะแก้เมียแก้แดดพะนะ ยัง
แต่ขนาดจะเขาเจ้า แดงยิ่งครึ่งมันห้องเฮาน่ะสีหน่วยขาวๆเอแต่ได้ยัง แซ่บคือเก่า
เฮาบ่กินเผ็ดโดนมาเลยนี่เฮ้ย
จักเฮียฮ้อนเฮียเผ็ด
ทีเนี่ย แต่ว่าก็บ่ซ้ำฮ้อนเลยมันก็ลมอยู่ งานจักมื้อแล้วบ่ งานจักมื้อแล้วเฒ่า
จับโอ้ยเอารถมาปิดประตู
เอื้อหลีกกัน
บอกเขาแกนขึ้นไปทั้งหุ่นเลย
มันก็อย่าหลีกกันเองดอกมันจักนี่หรอก
เอาสิไปใส่
ให้แล่นขึ้นเออเดี๋ยวเอาแล่นขึ้นง่ายก็ไป รถอันนี้ก็ไปพุ่นตัวบัดนี้ ปิกอัพ
ขึ้นไปเลยเออนั่นแหละ
ปิกอัพหลีกกันกับหกล้อ เออมีหม่องอยู่พอดีแหละ อยู่ในรถเนาะ เจ้าเฮ็ดงานแล้ว
เดี๋ยวให้ปิกอัพเขาเจ้าออกมาก่อนให้พี่บอกไปบอกปิกอัพเขาเจ้าถอยแล้วก็เขาเลียนขึ้นไป ขึ้นไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย
ไปขึ้นไปบัดนี้ ไป
โอ้รถเบนซ์ตัวนี้ โอ้ย เหงื่อออก
แดดก็พอแดดโอ้ยพี่น้อง ขนาดเฮาอยู่โฮมเด้นี่
บ่มีกี่ฝ่ายจักก่อน ไม่มีเมฆฝนสัก เลย
มามือเดียวเขาเจ้าก็ยังมาอยู่เนาะ จังบ่มีบ่ลารถเถอะบุ <laughs> เว้าพื้นคน อันเขาเอาในคลิปเว้าพื้นคนว่าดันตาสวดตา ตาจี้ตาสั้นสิ <laughs> จักซี่ไม้ซี่มือติพี่น้อง
คุยแล้วหน้าไม่มาเท่า
เว้าไปจ้ะพี่น้อง พอได้มีแฮง
บอกพื้นคนบ่อยู่นั่นบ่ล่ะ
<laughs> เว้าพื้นคนบ่ได้มีแฮงมีชีวิตชีวาบ่ เออ
ขับรถนำทางเนี่ยว่าพื้นคนบ่มีหิวนอนบ่ ทางว่า500โลเนี่ยไว้ว่ามันจัก
ตื่นมองล่องเลยเด้อ เฮาบ่อยากนอนบ่ เฮ้ย คันได้เว้าพื้นคนนี่คักเนาะว่าดิ ตาซื่นมองล่องติ จักซี่โบยซี่บายติบัดนี้
สวกอยู่ซั่นน่ะ
ถ่ายคลิปอยู่กับวางโทรศัพท์ไว้ติ
ปิดคลิปซะก่อนว่าติ
ตามีไรติ ปิดคลิปปิดคลิปป้าละมีดีเกี่ยวใจอีหยังกลางเดียวแต่ก็ดีว่าปืนคนให้ฟังว่านี่ โอ้ย ปิดจังให้ไว้ล่ะบัดนี้ เอ้า จะฟังเนาะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง